อ่ะสวัสดีครับผมโอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับติ๊บครับ
เจอ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงเลย
ครับ
พอเห็นเนื้อตัวเห็นรูปร่างต้องบอกว่า รักพี่เสียดายน้อง
อ่า
คู่นี้แน่นอนครับเป็นกระแสเป็นเรื่องราวมากมายจนกระทั่งวันนี้ เป็นวันสุดท้ายและที่ทุกอย่างมันจะจบลงที่เวทีมวยฝนจางชลบุรี
ครับ ครับ
ถามอ๊อดเคโอก่อน เห็นรูปร่างกุมารดำคู่ชกแล้วเป็นไงบ้าง
หนักใจนะเพราะเขามีส่วนหนาแบบ
หนักใจ อืม
คือต่อยแล้วมันกว่าจะเข้าไปถึงเนื้อในก็คงยาก
อ๋อเห็นแสดงว่าเห็นกล้ามเนื้อที่มันขึ้นมาเป็นมัดๆรูปร่าง
ใช่ใช่เขามีความหนา
ที่เจอกุมารดำล่าสุดหุ่นแบบนี้ไหม
ไม่ไม่เพราะว่าเจอล่าสุดยังอ้วนอยู่เลย
อืมอืม
ตอนนั้นเจ็ดสิบกว่า
อ่า พอลงมาแบบนี้แสดงว่าการฟิตซ้อมดี
ใช่ใช่ร่างกายดี
ตอนนั้นเจ็ดสิบเก้า
อือหือเจ็ดสิบเก้าตอนเนี้ย
เออโอ้โห ตอนนั้นชกชกกันไม่ได้นะ เพราะตอนนั้นผมเนี่ยน่าจะหกสิบห้า
เออ อ่าฮะ
ชกกันไม่ได้
ตอนนี้ผมเหลือหกสิบสี่
หกสิบสี่
ก็ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
ผมก็หกหกห้า
บอสเห็นเห็นเห็นอ๊อดรูปร่างแบบนี้แล้วกังวลอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่เลย
ใช่ครับ เพราะว่ามันก็เวลาคู่ลงนวมเราก็ประมาณเนี้ยครับ
อืมช่วงชกก็ถือว่า ถือว่าอ๊อดดูได้เปรียบเยอะเลย
ครับ
อ๊อดมีความเห็นยังไงช่วงชกเรา
ครับ ก็ก็ได้เปรียบ
อืม
แต่ว่าอ่าคนสูงเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบในช่วงชกยาวกว่าแต่ว่าแรงปะทะอาจจะเสียเปรียบ
ครับ อืม
เพราะว่าเหมือนมะมวลมัดกล้ามอะไรแบบเนี้ยมันจะน้อยกว่า
อืมอืม อืมแล้วกุมารดำล่ะ มองยังไง
ก็คือมันก็ต่างคนต่างมีข้อได้เปรียบอะครับ
อืม
แต่มันก็อยู่ในใจอยู่แล้ว ว่าจะต่อยยังไง
เอาแหละ คู่นี้เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าโอกาสที่จะมายืนเผชิญหน้ากันแบบนี้น้อยมาก ถ้าไม่ได้ชกกัน
ครับ
รู้สึกยังไงครับตอนนี้ทั้งสองคนมีความรู้สึกยังไงต่อกันนะ
ก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็ให้บอสชกได้ให้เต็มที่
อืม
เราก็จะทำให้เต็มที่ คือมันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนโอ้โหเป็นมวยอาชีพ
ครับ
คือผมก็ย้ำแบบนี้หลายครั้งสัมภาษณ์กี่ครั้งก็บอกมันอาจจะไม่ได้เหมือนมวยอาชีพ เพราะว่านี่คือครั้งแรก
อืม
กว่าแมนนี่ปาเกียวจะเป็นปาเกียวเนี่ยเขาไม่ได้ชก 5 ไฟต์10 ไฟต์แล้วเป็นปาเกียวทุกวันนี้นะเขาต้องชก
อืม
30 ไฟต์40 ไฟต์จนเป็นซุปตาร์ทุกวันนี้และนี่คือการชกไฟต์แรกของเราที่มีการเตรียมตัวกันอ่ะเดือนกว่าๆผมก็อาจจะโหดมันฮา
อืมอืม อืมอืม อืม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 
อย่าอย่าไปคิดว่าโอ้โหมันจะต้องเป็นมวยอาชีพที่ดูแล้วสวยงามจะต้องต่อยกันแบบเหมือนที่เราดูผ่านทีวีมันก็คงไม่ขนาดนั้น
อืม
อารมณ์เหมือนดูมวยดารา Ten Fight Ten
อ่า
อ่า แล้วแล้วบอสอะรู้สึกไง
ก็คือ
เจอหน้ากันเนี่ย ตรงๆเนี่ยเผชิญหน้ากันแบบนี้รู้สึกไงตอนนี้
คือผมมองว่ามันก็เป็นเกมที่น่าจะสนุกนะพี่ติ๊บใช่
อือฮึ
คือบนเวทีมันต้องเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าต่างคนต่างไปซ้อมอ่ะ
อืม อ่าฮะ
นะเราได้รู้ว่าเฮ้ยอาจารย์แต่ละคนนี่ให้เทคนิคอะไรมาบ้างเอาบนเวทีไปปรับใช้ได้ไหม
เออ คือคือต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้เนี่ย นี่เป็นการชกมวยครั้งแรกในชีวิต และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ครั้งสุดท้าย
แต่แต่สิ่งที่สองคนได้รับในการซ้อมครั้งนี้ต้องบอกว่านักมวยหลาย ๆ คนไม่มีโอกาสอย่างกุมารดำมีแชมป์โลกอย่างสุริยัน
อ่า
ดูแล
อ่ะออสออส
ออส
อ๋อออสมีสุริยันส่วนกุมารดำก็มีเด่นเก้าแสน
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหระดับแชมป์โลกทั้งคู่เลยคอยติวเข้ม
ครับ
อ่ะถามกุมารดำก่อน เทคนิคต่างๆ ที่บังมาเด่นเก้าแสนใส่ให้เราเนี่ยคิดว่าดีพอที่จะเอาชนะอ๊อดเคโอได้ไหม
คือเราก็มั่นใจนะ
อืม
เรามั่นใจเพราะว่าเราก็ได้ทวนมาเต็มที่อะ
อืม
นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่บนเวทีจะมีจังหวะทำได้หรือเปล่า
ครับ อืม
นะแต่ว่าทุกอย่างมันซ้อมมาหมดแล้วครับ
อ่า
นะอยู่ที่เกมแหละครับว่า โอกาสจะเป็นของเราเมื่อไหร่
อ่ะอ๊อดบ้าง
ครับ
รู้สึกว่าได้ประโยชน์อะไรจากการที่สุริยันมาติวเข้มเราไหม่
เอ อได้ในเรื่องของการออกหมัดที่ถูกต้อง
ครับ
การเคลื่อนไหวร่างกายที่ถูกต้อง
อืมอืม
การป้องกันตัวที่ถูกต้อง เพราะว่าก่อนที่ผมจะเอามามีพี่พี่ไม้สุริยันเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็ป้องกันตัวไม่ไม่เป็นนะ
อืมฮึ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเวลาเราลงนวมกับนักมวยอาชีพอะทำไมเขาต่อยเราง่ายจังวะเพราะว่าเราป้องกันตัวไม่ถูกหลักเลยนะครับ
ครับ
เราก็ได้ได้เสริมมาแล้วก็รู้จักการผ่อนหนักผ่อนเบา อันนี้สำคัญมากเลย ผมคิดว่าเกมเนี่ยแพ้ชนะอยู่ที่การผ่อนหนักผ่อนเบาเพราะว่าถ้าเราออกโดยที่ไม่คิดอะไรเลย
อืม
ยังไงก็ไม่เหลือขนาดนักมวยจริง
อืม
ๆ เนี่ยเขาเร่งจริงสามยกอาทีเต็มๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็หมด
อืม
เพราะเราไม่ไม่ใช่มวยอาชีพ เราอาจจะออกกำลังกายนานๆทีเนี่ย ถ้าเราเร่งแบบไม่รู้ตัวเนี่ยยังไงก็หมดเราก็เลยเลยเพิ่มในจุดจุดนี้มาว่าอาจังหวะไหนผ่อนจังหวะไหนควรเร่ง
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม แล้วบอสล่ะครับ
ก็ของเราก็ตามเกมครับ รอดูทีมงานสตาฟวางแผนยังไง
อืม
เราก็ต้องฟังทีมงานด้วย
คิดว่าทั้งสองคนเนี่ยคือสิ่งที่แฟนมวยอยากรู้คือ
ครับ
จะใครมั่นใจมากกว่ากันว่าจะสามารถน็อกกันได้เนี่ยออสมั่นใจว่าน็อกได้ไหมในความรู้สึกของออส
ผมผมไม่มั่นใจว่าน็อกได้นะ
อ่ะบอสอ่ะ
อ่า
ก็มันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยครับพี่ติ๊บ
อืมแบบนี้ แบบนี้เหมือนอยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูดหรือเปล่า
มันมันอยู่ที่จังหวะดีกว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าจะบอกว่าไม่มีโอกาสเลยมันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ได้หลายเหตุการณ์ อาจจะมีคนเป็นลม
อืม
หรืออาจจะโดนจังๆ มันก็มีความเป็นไปได้ครับ
นี่เป็นครั้งแรกของวงการมวยที่จะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เพราะว่านักข่าวที่มีผู้ติดตามเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยทะลุสองแสนสามแสนครึ่งล้านพูดง่าย
ครับ
ครับ
ๆมีผู้ติดตามและเป็นนักข่าววงการมวยพูดง่ายๆคู่แรกเลยด้วยซ้ำไปที่ชกในรายการใหญ่ๆแบบนี้
นักข่าวต่อยนักข่าวน่าจะคู่แรกนะ
คู่แรกคู่แรกคู่แรก
อืมรู้สึกยังไงออสรู้สึกไง
แต่เคยเห็นนักข่าวต่อยกันนักมวย
อ่าอ่าออสรู้สึกไงได้ได้ได้เป็นคู่มวยที่เอ่อวงการมวยจะต้องบันทึกไว้
ผมรู้สึกดีใจที่ผมได้ทำตามความฝันของผมดีกว่านะครับไอ้ไอ้ไอ้บันทึกประวัติศาสตร์นี่ผมยังเฉยๆนะ
อืมอืม
แต่ผมรู้สึกว่าตอนเด็กเนี่ยเราเคยมีความฝันว่าเราดูมวยแล้ว
อืมอืม
เราอยากจะขึ้นชกสักครั้งหนึ่ง
อืม
แต่การชกเนี่ยมันไม่ง่าย
อืม
มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง ต้องมีคู่ชกที่เหมาะสม
ครับ
ต้องมีโปรโมเตอร์ต้องมีเวที
อืม
ต้องมีความพร้อมทุกอย่างมันต้องต้องต้องลงตัว
อืม ครับ
ซึ่งในอดีตเนี่ยเราเราไม่มีไม่มีทางทำได้ก็ต้องขอบคุณทีมงานคนจัดมิสเตอร์ป๋องประสานงานที่ทำให้เกิดไฟต์นี้ขึ้น
อืม ครับ
ก็รู้สึกดีใจที่จะได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราไม่รู้ว่าผลแพ้ชนะ จริงๆเนี่ยไอ้เงินเดิมพันหรือผลแพ้ชนะ ผมไม่ได้พูด เพราะออกหน้ากล้องนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือ ผมได้ทำตามความฝันของผม
อืมได้ชกมวยสักครั้งในชีวิต
เออสักครั้งในชีวิต
บอสล่ะครับ
ก็อย่างที่ผมบอกครับมาต่อยไฟต์นี้เนี่ยคือเรื่องอื่นเราไม่ได้ไปมองเลย
อืม
คือเราชนะตัวเองก่อน
ครับ
พอชนะตัวเองได้แล้วเนี่ย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คนอื่นจะได้ต้องได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ก็คือเราเอาเงินค่าตัวเราสองคนเนี่ย
อืม
มอบให้กับการกุศลค่ายมวย
อืมอืม
20 ค่ายค่ายละ5,000
ครับ
คือช่วงเนี้ย หลายคนก็เจอภาวะโควิดเนาะพี่ติ๊บ
อือฮึ
ลำบาก
ครับ
เงินห้าพันแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน
อืม
แล้วผมเชื่อว่าเงินห้าพันตอนเนี้ยสำคัญมากๆสำหรับคนที่กำลังลำบาก
อืม อ่าฮะ
แล้วก็เรามีโอกาสได้ตอบแทนวงการมวยด้วย
ครับ
ผมสองคนมีชื่อเสียงได้ก็เพราะวงการมวยนะ
อืมอืม
มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ตอบแทน ผมก็จะทำมัน
อืม ก็ต้องต้องบอกว่าเย็นนี้เนี่ย แฟนมวยที่รอดูนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าการชกครั้งนี้เนี่ยเราชกจริงนะ เ
ช
ครับ
พราะ
กจริงชกจริงครับ
ผมลงโพสต์ไปในเพจก็เดี๋ยวคู่นี้เสมอกันเดี๋ยวคู่นี้คนชนะก็คือคนชนะชนะน้อยก็คือชนะ
อ่า
อืม
แพ้น้อยก็คือแพ้
อืม
อ่า
นะครับ นอกจากว่ารูปเกมมันจะเบียดสูสีจริงจนกรรมการมองไม่ออกเนี่ยโอเคมันมันก็มีโอกาสที่จะเสมอได้
อ่าอ่า
แต่ผมยังยังยืนยันนะ เพราะเดี๋ยวก่อนชกเนี่ยคงจะต้องมีการประชุมกติกา
อ่า
ก็ก็คงจะต้องย้ำกับกรรมการนะว่าการชกครั้งนี้เนี่ยตัดสินให้เหมือนมวยสากลอาชีพเลย
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเห็นว่าเป็นการกุศลแล้วเอ้ยชนะนิดนึงออกเสมอไม่ใช่คือใครชนะก็คือปัดชนะเลย
อ่า ก็คือต้องมีผลแพ้ชนะ ถ้ามันถ้ามันถ้ามันไม่เสมอกันจริง
ถ้าชนะจริงๆอ่า
ๆ ก็
ใช่
ถ้าชนะเหลื่อมๆก็คือชนะนะ
ต้องมีผล อืมอืมอืม
อืม
แต่ถ้าเสมอโอ้แบบสูสีจนจนออกออกไม่ได้อ่า
เบียดเอียดอาร์ต
อืม
อันนั้นเสมอได้
อ่า
กุมารดำคิดว่าหมัดของเราเนี่ย สามารถต่อยอ๊อดเคโอน็อกได้ไหม
ก็
ถ้าโดนเต็มๆในความรู้สึกเรา
มันก็ มีโอกาสครับ
แล้วอ๊อดล่ะคิดว่าหมัดของอ๊อดต่อยกุมารดำลงไหม
คือผมว่าถ้าสะสมเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันแต่ถ้าหมัดเดียวน็อกเนี่ย
อืม
โอกาสยาก
อืม
ในในความรู้สึกผมนะ
ครับ แล้วคิดว่าหมัดกุมารดำต่อยเราหล่นไหม
ผมว่าไม่หล่น
ไม่หล่นกุมารดำ
ในความรู้สึกผมนะ
หมัดอ๊อดเคโอต่อยเราหล่นไหมจากที่เราได้เห็นบ้าง
ก็ผมก็ว่าการป้องกันตัวก็น่าจะโอเคนะ
เอาละครับ ต่างคนต่างมั่นใจแบบนี้ สนุกแน่นอนก็ก็ต้องว่าเป็นสีสันของวงการมวยแล้วก็ต้องชื่นชมทั้งสองคนที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
ครับ
จากอาชีพนักข่าวที่อยู่แบบสบายๆพูดง่ายๆแล้วก็ทำงานเช้าเสร็จก็นอนใช้ชีวิตค่อนข้างอิสระ
ครับ
แต่ว่าต้องมาเก็บตัวมีระเบียบวินัยแบบนักกีฬาอาชีพจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ประวัติศาสตร์วงการมวยต้องจารึกไว้
ใช่ ครับ
สุดท้ายครับอ๊อดมีอะไรจะพูดกับกุมารดำก่อนที่จะซัดหน้ากันเย็นนี้ครับ ขอประโยคสุดท้าย
ก็ ทำให้เต็มที่ชกให้สมกับที่ซ้อมมา แพ้ชนะไม่เป็นไร ทุกอย่างมัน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 กีฬามันแพ้ชนะได้ ผมก็อยากให้เขาทำผลงานให้เต็มที่สักครั้งหนึ่งผมผมไม่ใช่อยากให้เขาเฮ้ยชกให้ต่ำกว่ามาตรฐานไม่ใช่นะ ผมอยากให้เขางัดให้มาเต็มที่ เพราะผมก็ก็เชื่อว่าผมน่าจะงัดออกมาได้เต็มที่เหมือนกัน
อ่ะบอสพูดอะไรกับ
ครับ
อ๊อดอีกหนึ่งประโยคครับผม
ก็ ขอให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าแฟนๆก็ติดตาม แล้วก็คือรอผลคู่เนี่ย แล้วก็อยากจะดูว่าตลอดระยะเวลาเดือนกว่าๆที่ทั้งสองคนไปซ้อมมาเป็นยังไง
อืม
คือมันมันมีความหมายมากๆนะครับ
ครับ
ก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดนะครับ เพราะว่าผมก็เต็มที่แน่นอน
อืมอ่ะอ๊อดฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอเชียร์วันนี้หน่อยครับ
ครับ
ก็ติดตามแล้วกันนะครับ เพราะว่านัดนี้เนี่ยโอ้โหมันมันถ้าเป็นถ้าเป็นอาหารนี่มันเหมือนต้มยำนะ
อืม
มันมีทุกอย่างมันมีคู่แปลกก็คือคู่ผม มันมีคู่มวยเงินแสน มันมีมวยจากอาสายพี่ดีมาช่วย แล้วก็มีมวยเด็กที่ทุกท่านเนี่ยรอคอยประกบกันมาหลายรอบเฉียวไปเฉียวมาเกิดปัญหานู่นนี่นั่น วันนี้ก็ได้ชก
ครับ
คือรายการนี้เนี่ย อ่ามันคือรายการที่ตั้งแต่มวยกลับมา ผมรู้สึกว่ารายการนี้มันผมอยากดูที่สุดอะ
อืม
ขนาดผมผมเป็นนักข่าวผมยังอยากดูที่สุดเลยเพราะมันมันครบจริงๆ
อืม
มันมีหลากหลายอารมณ์ฉะนั้นแล้วเนี่ยแฟนมวยไม่ควรพลาดที่สำคัญเนี่ย มันดูดูฟรีอีก
อืม
ไม่ต้องเสียตังค์ไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ ก็ดูตั้งแต่คู่แรกเลยแล้วกัน 16นาฬิกา30 นาที ไม่ควรพลาดจริง ๆ ให้กำลังใจทุกคนอยากเชียร์ใครเชียร์ได้นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันวันนี้ห้ามพลาดนะครับ
ครับก็ย้ำนะครับ คู่แรกเริ่มเวลา 16นาฬิกา30 30 นาทีหรือว่า 4 โมงครึ่ง
ครับ
ถ่ายทอดสดนะครับ live stream ผ่านเพจนะครับแม่อ่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ แล้วก็ทาง TikTok ก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับ ทางช่อง muaythai โรมิตหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ add ไลน์นะครับ VAR มวยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้รับชมมวยรายการดีๆแบบนี้ ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้วันนี้ขอให้โชคดีมากๆจับมือกันสักหน่อยได้ไหมครับอ้าวและภาพที่สวยงามครับผม